สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลชี้ ‘บิ๊กตู่ยื้อเลือกตั้งผู้ว่ากทม พิษศึกภายในพลังประชารัฐ หลังจากพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ระบุว่าการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพ ต้องดูสถานการณ์ที่เหมาะสม บ้านเมืองสงบเรียบร้อยก่อน ด้านนายณัฐชา บุญไชยอินสวัสดิ์ สสกรุงเทพ โฆษกพรรคก้าวไกล ให้สัมภาษณ์ถึงความพร้อมในการคัดสรรผู้สมัครรับเลือกตั้งผู้ว่ากทม โดยบอกว่า เรามีรายชื่อผู้สมัครผู้ว่ากทมแล้ว และทำงานอยู่ภายในทีมนโยบายกทมแล้วด้วย แต่เราคุยกันในทีมแคมเปญว่าเราจะเปิดตัวนโยบายก่อน โดยตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำนโยบาย ซึ่งแล้วเสร็จไปกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากนั้นถึงจะประกาศตัวผู้ว่ากทม เมื่อถามถึงกรณีที่พลเอกประยุทธ์ระบุว่าการเลือกตั้งผู้ว่ากทมต้องดูสถานการณ์ที่เหมาะสม บ้านเมืองสงบเรียบร้อยก่อน นายณัฐชากล่าวว่า ไม่น่าใช่ เขารอให้ตัวเองมีแต้มต่อมากกว่า เพราะตอนนี้น่าจะกำลังเคลียร์คนภายใน เนื่องจากมีการแย่งชิงกันมาก ตั้งแต่สมัยนายณัฐพลทีปสุวรรณยังอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ และดูแลทีมกทม มาจนถึงพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง ผู้ว่ากทมคนปัจจุบัน พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา อดีตผบตร และผู้สมัครหลายๆคน ก็เชื่อมโยงกับผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ ซึ่งคิดว่าสนามกรุงเทพรอบนี้ น่าจะเป็นเกมการตัดคะแนนมากกว่า ฉะนั้นทางฝั่งพรรคพลังประชารัฐ หรือทางฝั่งนายก คิดว่าไม่ได้ดูสถานการณ์บ้านเมือง หรือสถานการณ์โควิด สิบเก้า แต่ดูว่าตัวเองพร้อมมากน้อยแค่ไหน และเคลียร์ปัญหาภายในเรียบร้อยแล้วหรือยัง ถ้าเคลียร์สถานการณ์ภายในพร้อมแล้ว และดูแนวโน้มว่าตัวเองน่าจะมีชัย วันเวลานั้นนายกจะเคาะวันเลือกตั้งผู้ว่ากทม ทั้งนี้นายองอาจคล้ามไพบูลย์ สสบัญชีรายชื่อ ประธานสส และรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ดูแลกรุงเทพมหานครกล่าวว่า การจัดการเลือกตั้งผู้ว่ากทมได้หรือไม่ ถ้าพิจารณาจากปัจจัยเรื่องความสงบเรียบร้อย น่าจะดูจากสองเรื่องหลักๆ คือ หนึ่ง การชุมนุมทางการเมืองขนาดใหญ่ ที่อาจนำไปสู่การใช้ความรุนแรง ก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง และ สอง การระบาดของโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ ที่อาจนำไปสู่การล็อกดาวน์ และเมื่อดูเหตุปัจจัยสองเรื่องนี้แล้ว เห็นว่ายังไม่มีการชุมนุมขนาดใหญ่ ที่อาจส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้งผู้ว่ากทม นอกจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ที่อาจจะส่งผลทำให้ไม่สามารถเลือกตั้งในกรุงเทพได้ นายองอาจกล่าวว่า การเลือกตั้งท้องถิ่นระดับไหนเมื่อไหร่ กฎหมายให้เป็นอำนาจของคณะรัฐมนตรี ที่จะมีมติให้การเลือกตั้งท้องถิ่นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้ ซึ่งขณะนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นที่ยังไม่ได้เลือกตั้ง คือการเลือกตั้งผู้ว่ากทม และสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร รวมถึงการเลือกตั้งเมืองพัทยา ซึ่งเป็นการปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ ซึ่งตนเชื่อว่าถ้าบ้านเมืองเดินหน้าไปตามปกติ ไม่มีปัญหาอะไรแทรกซ้อนเข้ามา ครม.คงมีมติให้เลือกตั้งผู้ว่ากทม.และสก.และเมืองพัทยาตามไทม์ไลน์ที่วางไว้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ